มาครับผู้ชมคลิปนี้พามาชม HRV โฉมใหม่ตัวท็อปสุดครับ เป็นระบบไฮบริดด้วย e:HEV หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ผู้ชม สีขาวนะครับ มือเดียวครับ รถบ้านคันนี้นะฮะ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น รีบจับรีบจองกันด่วนๆคุณผู้ชมนะครับ คันนี้ราคาดีครับ ไม่ข้าม แปดแสน นะฮะ ขายเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะฮะภายในบอดี้เดิมๆสภาพสวยๆแบบนี้หลังคากระจก panoramic แอร์หลังมีให้เรียบร้อยนะครับระบบไฮบริดหาใช้งานอยู่นะครับรีบเลยคันนี้ตัวท็อปสุดนะราคาดีสุดๆครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เรท หมื่น กับอีก สามพัน บาทนะครับใครสนใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พาชมรายละเอียดทั้งฟังก์ชันภายนอกภายในแล้วก็พาดูโครงสร้างกันด้วยนะครับสนใจครับดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับ คลิปนี้นะครับพามาชม HRV ตัวท็อปสุดนั่นเองนะครับ หนึ่งจุดห้า อาร์ เอส ครับ เป็นตัวระบบไฮบริด e:HEV ในโฉมปี สองพันยี่สิบสอง โฉมใหม่ไปเลย และได้เป็นสีขาวนะครับ ที่สำคัญนะครับ เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ รถบ้านมือเดียวสภาพสวยออกห้างป้ายแดงคุณผู้ชมนะครับคันนี้ราคาล่วงไปหลายแสนบาทเลยนะครับ เหลือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะพี่ๆคิดดูนะตัวท็อปคันอื่นผมขายอยู่ แปดแสน กลาง คันนี้ขายอยู่ เจ็ดแสน ปลายคุณผู้ชมนะราคาดีสุดๆนะครับฟรีดาวน์ได้เลยครับผ่อนอยู่ในเรท หมื่นสามพัน ปลายๆคุณผู้ชมนะครับใครที่มีรถเก่าเอามา turn เรารับ turn นะครับใครวางงบดาวน์เท่าไหร่แจ้งเข้ามาคุณผู้ชมนะครับรถเนี่ยนะครับมีการตรวจรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับจากหน่วยงาน Chic Inspection นะครับเป็นช่างของภายนอกที่ได้มาตรฐานนั่นเอง และโครงสร้างเพชรยนต์รังเราเรายังรับประกันด้วยนะครับว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมีระบุในสัญญาเรียบร้อยครบถ้วนไม่มีตัดต่อตัวรถนะครับดัดแปลงตัวรถ มาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทั้งโครงสร้างนะครับรายละเอียดภายนอกภายใน นะครับว่าเป็นยังไงนะคันนี้นะครับป้ายทะเบียนสวยด้วยนะนะครับสามขอดอสามสี่สามสามโอ้โหเรียกได้ว่านะถ้าเปลี่ยนเลขสี่เป็นเลขสามนะสวยสุดๆด้วยนะครับกรุงเทพมหานครครับคันนี้นะฮะ ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะไฟหน้านะครับได้เป็นโคมไฟ Full แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับนะไฟเลี้ยวนะครับเป็นเอ่อ แอล อี ดี เช่นกันนะครับไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี ครบถ้วนแบบนี้เลยนะครับนะชายด้านล่างนะครับกระจังหน้าก็เป็นเส้นโครเมียมตัดสลับกับสีดำเงา piano black นะครับนะกระจังหน้าก็เป็นสีโครเมียมนะครับจุดๆๆแบบนี้เลยนะครับตามดีไซน์ของ Honda HRV โฉมใหม่เลยนะครับโลโก้ อาร์ เอส มาครบถ้วนคุณผู้ชมนะครับเซ็นเซอร์ให้รอบคันครับคันนี้นะฮะเหลี่ยมสันคมบอดี้สวยๆครับคันนี้ได้เป็นสีขาวนะสีขาวมีแค่คันเดียวเหลือคันเดียวที่เป็นตัวท็อปสุด อาร์ เอส นะรีบจับรีบจองกันให้ทันคุณผู้ชมคันนี้นะครับรอยต่อครับแนบแน่นที่สนิทกันเป็นอย่างดีแบบนี้เลยนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวมุกด้วยคุณผู้ชมนะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับได้เป็นล้อเดิมจากโรงงานครับแบบนี้ตัวท็อปนะฮะเป็นล้อรมดำนะครับขอบ สิบแปด นะฮะรัดมาพร้อมยาง Bridgestone นะคุณผู้ชม Bridgestone นะครับดอกยางลึกๆเต็มๆแบบนี้นะครับช่วงล่างก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยโช้คของเดิมโรงงานคุณผู้ชม นะครับนี่ไม่มีเปลี่ยนมานะตัวน็อตไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะครับคิ้วซุ้มผงล้อก็นะเป็นสีดำเงา piano black เพิ่มความหรูความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองนะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับกระจกข้างครับปรับและพับแบบไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะครับและคันนี้นะครับมีกล้องนะมองมุมอับสายตาให้ด้วยนะครับ Honda Lane Watch นั่นเองนะติดมาในคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับกระจกด้านหน้าก็ part เดิมจากโรงงาน Honda แบบนี้ครับกระจกไม่มีเปลี่ยนมาติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันน่าจะ แปดสิบ รอบคันเลย นะครับมือเปิดสีเดียวกับตัวรถครับรองรับกุญแจ Smart Keyless Entry เรียบร้อยทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายและขวานะครับ มาในส่วนของด้านในนะครับได้เป็นเบาะหนังนะครับปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับคุณผู้ชมนะฮะสภาพตัวเบาะ body เดิมๆครับนี่ฮะหัวบงหัวเบาะนะครับไม่มีขาดไม่มีช้ำได้สภาพใหม่กริบสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยตัวท็อปสุดด้วยนะครับน็อตไม่มีร่องรอยการแกะการแงะขันไขขยับแบบนี้คุณผู้ชมทั้งบนและล่างนะครับแผ่นเพจครับเพจเดิมนะครับเล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะครับตรงเล่มแน่นอนนะแล้วก็พี่ดูนี่ครับ body โครงสร้างนะครับ นะโค้งเนี่ยโอ้โหไม่มีรอยบิดเบี้ยวคดงอเลยนะคุณผู้ชมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนสวยงามครับไม่มีกลับสีพ่นสีมาแน่นอนฝั่งนี้นะครับไม่มีประวัติจิ้มมานะครับและภายในสวยมากคุณผู้ชมประวัติศูนย์แน่นๆเลยคันนี้นะครับน็อตเสา A น็อตต่างๆนี่ครับมี mark แต้มจากศูนย์มาให้ด้วยช่างศูนย์เขาแต้มเข้ามานะครับแสดงว่าเข้าเช็คศูนย์ทุกระยะแน่นอนนะครับกระจกด้านข้างครับ part เดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับนี่นะ body เดิมๆต้องแบบนี้คุณผู้ชมเกรด เอ ห้า ดาวนะครับบริษัทเพชรยนต์คัดเข้ามาไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับนี่กระจก part เดิมนะครับ และฝั่งนี้นะครับเม็ดอาร์คกระดูกงูครับคุณผู้ชมนะฮะโครงสร้างสวยๆ body เดิมๆนะครับคุ้มแน่นอนกับราคาที่พี่เสียไปนะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทไม่น่าเชื่อนะครับว่าราคานี้มีเข้ามาคุณผู้ชม นะครับเราได้รถบ้านมาราคาถูกจริงๆครับนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นรถลานเนี่ยขายอยู่ แปดแสน กลางคุณผู้ชม นะอย่างคันสีเทากับสีดำเนี่ยพี่ก็น่าจะเห็นกันบ่อยอยู่แล้วนะครับตัว ท็อป อาร์ เอส เนี่ยนะครับคันนี้นะครับราคาดีด้วยและเป็นรถบ้านมือเดียวนะออกห้างป้ายแดงมาเลยนะครับในส่วนของไฟท้ายครับได้เป็น แอล อี ดี Light Guiding สวยๆแบบนี้โคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวลากยาวไปเลยจากซ้ายไปขวานะครับเปิดประตูเนี่ยไฟก็ติดแล้วคุณผู้ชม นะครับนี่โลโก้ทุกอย่างครบถ้วนนะครับด้านท้ายก็ body เดิมๆครับไม่มีรอยบุบรอยยุบมาแน่นอนนะครับด้านล่างก็ตกแต่งเป็นสีดำเงานะฮะกับโครเมียมนะครับโลโก้ อาร์ เอส และ อี เอช วี อยู่ครบเลยนะครับกล้องถอยก็มีให้เรียบร้อยพร้อมเส้นกะระยะแบบนี้นะครับ กระจกด้านหลังนะครับ part เดิมจากโรงงานครับมีที่ปัดน้ำฝนมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมเส้นกระยะเส้นขออภัยนะพร้อมไล่ฝ้านะครับเส้นไม่มีขาดแบบนี้เลยนะครับด้านบนเสาอากาศครีบฉลามแบบ shark fin นะครับพร้อมกระจกหลังคานะครับหลังคากระจก panoramic คุณผู้ชมนะครับฝาท้ายก็เปิดปิดระบบไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะโอ้ถือว่าหรูเลยนะครับกว้างกว่าตัวโฉมเก่าแน่นอนคุณผู้ชมนะครับด้านหลังนะห้องเก็บสัมภาระกว้างๆแบบนี้นะครับแผ่นตรงนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องงงนะครับนี่เป็นตัวแผ่นปิดกระจกนะหลังคา นะครับเขาแบบปิดเองแบบแมนนวลแบบนี้ถอดก็ถอดเองเช่นกันคุณผู้ชมนะแอบขัดใจตรงนี้แหละนะครับนอกนั้นดีหมดเลยคุณผู้ชมนะครับและในส่วนของห้องเก็บสัมภาระก็มีไฟให้ด้วยนะครับทั้งซ้ายและขวาแผ่นรองยางครบๆแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูด้านล่างนะฮะนี่นะครับเครื่องมือทุกอย่างนะครับครบถ้วนนะตรงนี้ก็นะสามารถเก็บของอะไรต่างๆได้ครบเลยนะครับ นี่นะครบถ้วนแบบนี้นะครับ นะครับก็ถือว่าได้เป็นสภาพมือหนึ่งป้ายแดงไปเลยนะครับเบาะด้านหลังนะครับสามารถพับได้นะคุณผู้ชมเบาะแถวสองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพับฝั่งนี้ให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะไป นี่พับได้เรียบแบบนี้เลยคุณผู้ชม นะครับเก็บของเก็บสัมภาระก็อเนกประสงค์เช่นกันนะครับคันนี้มีม่านบังสายตาให้ด้วยแบบนี้นะครับฝาท้ายครับน็อตไม่มีรอยแกะรอยเปลี่ยนนะคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะรางน้ำฝนสวยๆแบบนี้นะครับโช้คค้ำฝาท้ายกระบอกขึ้นสุกลงสุกแน่นอนคุณผู้ชม นะครับระบบไฟฟ้านะฝาท้ายไม่มีเปลี่ยนมานะแบบนี้เลยนะครับนี่นะเวลาเดินออกจากเดินห่างเออขออภัยนะเดินห่างออกจากตัวรถนะครับฝาท้ายเขาจะปิดเองคุณผู้ชมถ้าเกิดกุญแจไม่อยู่ใกล้ๆนะครับนี่นะสวยสุดๆคุณผู้ชม เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะได้รถสภาพนี้คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก นะครับรีบจับรีบจองกันด่วนๆนะครับเงินจอง ห้าพัน บาทนะครับผมไม่มียึดนะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมพาเช็คโครงสร้างกันหน่อยนะนะครับให้รอบคันคุณผู้ชมเพราะว่าซื้อรถมือสองเนี่ยนะครับผมอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยสบายใจกันนะครับเรื่องการซื้อรถนะครับว่ารถที่พี่ได้ไปนะครับพี่ไม่มีโดนหลอกขายมาแน่นอนนะครับนี่ นะบอดี้ได้สภาพนี้นะครับเอาอะไรไปหลอกคุณผู้ชมนะเพชรยนต์นะครับมีรางวัลการันตีนะครับเรื่องคุณภาพรถเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจากแคมเปญรถโดนใจนะครับสองปีติดนะ นะครับนี่นะน็อตเสาบีครับทั้งบนและล่างไม่มีรอยแกะรอยแงะแบบนี้สติกเกอร์ทุกอย่างครบถ้วนนะครับอยู่ต่างจังหวัดดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจไปพร้อมกันได้เลยนะคุณผู้ชมนะต่างจังหวัดก็นะมีบริการส่งรถสไลด์ให้ตรงถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการเซ็นเอกสารนะครับก็ นะเอกสารนะครับเรามีเจ้าหน้าที่เข้าไปวิ่งเซ็นให้นะพี่ไม่ต้องออกไปไหนเลย นะถึงบ้านแน่นอนนะครับอ่ะโครงสร้างน่าจะครบถ้วนกันแล้วคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในว่าตัวท็อปสุดเขาให้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยเดินด้างมาสีแดงแบบนี้คุณผู้ชมนะครับได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับนะครับนี่ฮะน็อตเอ่อน็อตที่รางนะครับ ไม่มีรอยคราบสนิมเกาะติดนะคุณผู้ชมนะครับเบรกคันเร่งนะครับเป็นตัวท็อปเรียบร้อยแล้วนะครับเขาจะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ดูนี่ตัวน็อตนะครับด้านล่างไม่มีประวัติจมน้ำมาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับเปิดฝาท้ายได้นะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้าสั่งการจากบริเวณฝั่งคนขับได้นะครับนี่นะแล้วก็มีเซ็นเซอร์เตือนก่อนการชนให้นะครับ traction control การเลื่อนการถลายมีให้ครบถ้วนนะครับ Honda Lane Watch มีให้ครบเช่นกันนะครับคันนี้นะครับมาเป็น Cruise Control ล็อกความเร็วตามคันหน้านะครับเซ็นเซอร์ออกนอกเลนก็มีให้ครบถ้วนนะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะไม่มีรอยลอกรอยถลอกเลยนะคุณผู้ชมเดินด้ายมาสีแดงทรงสปอร์ตเนื่องจากเป็นตัวท็อปนะครับสั่งการด้วยเสียงได้ครับแบบนี้เลยนะมาพร้อมเกียร์ Paddle Shift ด้านหลัง นะครับนี่นะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนสามารถหน่วงเป็นออโต้ได้นะครับคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งอยู่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน เอ่อขออภัยนะ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่ ขออภัย เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรคุณผู้ชมนะไมล์หลักหมื่นนะครับ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับเข็มหน้าปัดเรือนไมล์ทรงสปอร์ตแสดงผลเป็นแบบดิจิตอลแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะครับนี่มีอ่าปุ่ม push start ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้านะออโต้คู่หน้าเลยทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับนะมี central lock ให้กระจกข้างก็ปรับและพับแบบไฟฟ้าแบบนี้นะครับด้านข้างก็จะมีที่วางแก้วให้ครบถ้วนเลย นะครับ อ่ะ มากันต่อนะครับตัวจอนะครับจอเครื่องเสียงเนี่ยเป็นระบบ touch screen นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะครับแล้วก็ น่าจะรองรับพวก Android Auto Apple CarPlay ด้วยแต่ว่าเสียบสายเอานะคุณผู้ชมนะครับมาพร้อมกล้องถอยนะครับนี่ นะกล้องถอยแล้วก็พร้อมเส้นกะระยะกล้องในชัดมากคุณผู้ชมสามารถปรับระดับมุมมองได้นะครับสามระดับนะครับแบบนี้เลยใกล้กลางไกลนับแล้วแต่ใช้งานเลยนะครับ นี่ไฟฉุกเฉินตรงกลางนะครับแอร์ได้เป็นแอร์ระบบออโต้หน้าปัดดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีรูเสียบ ยู เอส บี ให้ด้านขวามือตรงนี้นะฮะซ้ายมือก็มีคุณผู้ชมนะครับแล้วก็คอนโซลเนี่ยถือว่าเรียบหรูสุดๆนะด้านล่างยังมี Wireless Charger นะครับที่ชาร์จมือถือไร้สายให้ครับคุณผู้ชมนะมี <coughs> ขออภัยมีแค่ในตัวท็อปเท่านั้นนะครับนะฐานเกียร์เป็นสีดำเงา piano black แบบนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ครับนี่นะมีโหมดขับขี่ Drive Mode ให้ด้วยนะครับเวลาพี่เปลี่ยนเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้ normal นะ Econ นะครับแล้วก็ Sport ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะครับอ่ะใครขับขี่ในเมืองก็ normal ก็พอนะครับคันนี้นะขับได้ทั้งในเมืองแล้วก็ทางไกลนะคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเลนส์วายนะคอนโซลด้านหน้ากว้างๆแบบนี้นะครับถือว่าสวยเลยคุณผู้ชมนะครับด้านบนได้เป็นกระจกมองหลังตัดแสงออโต้แบบนี้นะครับแล้วก็มีไฟเปิดปิดได้คุณผู้ชมนะส่องสว่างทั่วถึงแน่นอน นะครับแล้วก็บริเวณในส่วนของ ที่บังแดดนะครับเขาก็จะมีกระจกให้มีไฟให้ด้วยนะครับแอร์แบ็กมีให้รอบคันนะกระจกก็จะมีทั้งฝั่งคนนั่งและฝั่งคนขับแบบนี้เลยนะครับคอนโซลสวยๆนะครับไม่มีรอยขูดขีดใดๆครับอันนี้เล่มคู่มือนะครับอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมนะครับแล้วมาดูสำเนากันนิดนึงนะนี่นะครับมือเดียวครับรถบุคคลนะครับนายธีรวัฒน์นะคุณผู้ชมรถขับในกรุงเทพมหานครนะครับก็ถือว่านะสวยเลยดูแลดีสุดๆนะคันนี้นะครับนี่ฮะปีกบงปีกเบาะทุกอย่างนะครับถือว่าสภาพป้ายแดงไปเลยนะในราคาที่ประหยัดสุดๆนะคุณผู้ชม นะครับมือหนึ่งป้ายแดงออกอยู่ล้านกว่า นะมาที่บริษัทเพชรยนต์ครับเอาไปราคาไม่ข้าม แปดแสน ราคาดีๆแบบนี้นะครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเบาะด้านหลังอย่างที่ผมแจ้งไปครับพับได้เบาะสภาพสวยสภาพใหม่แบบนี้ไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับ มีที่พักแขนพักศอกให้นะครับวางแก้วได้ครับคุณผู้ชมเก็บได้นะครับคันนี้มีแอร์หลังให้นะกระเป๋าจิงโจ้มีสองใบคู่หน้าด้านหลังกว้างๆแบบนี้คุณผู้ชมนะถือว่านั่งสบายนะครับเดี๋ยวผมนั่งให้ดูนะผมสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าพี่คิดดูเอานะครับนี่นะสามารถเหยียดขาได้เลยขับขี่ได้ทั้งทางไกลและในเมืองนะครับด้านบนนะฮะหลังคาเนี่ยเปิดไม่ได้นะคุณผู้ชมเป็นหลังคากระจกนะครับเป็นแบบ panoramic นะครับทำให้นะภายในตัวรถเนี่ยดูกว้างขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็นะเรียบหรูด้วยนะแบบนี้นะครับแล้วก็ใครที่แดดร้อนนะสามารถเอา ที่บังแดดด้านหลังนะที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเอามาติดตะขอตรงนี้ได้ นะครับและด้านหลังครับคุณผู้ชมนะไฮเทคโนโลยีด้วยนะครับตัวไฟเนี่ยเขาจะเปิดปิดระบบสัมผัสแบบนี้เอามือเข้าไปแตะก็พอนี่ นะครับมือเข้าไปแตะก็พอเปิดปิดได้นะส่องสว่างได้นะครับแบบนี้เลยนะด้านหลังก็มีแอร์ให้ความเย็นทั่วถึงนะครับด้านหน้าคอนโซลสวยๆนะครับนี่ นะลำโพง surround รอบคันทั้งซ้ายและขวาคุณผู้ชม นะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอนนะครับแบบนี้นะใครชอบใครถูกใจนะครับนะรีบจับรีบจองนะครับจอง ห้าพัน บาทนะเงินจองเนี่ยผมไม่มียึดนะครับไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านนะครับผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนนี้ที่สบายใจได้นะเรื่องเงินจองนะครับเงินที่ไม่มีสูญหายแน่นอนนะครับ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงนะคุณผู้ชมใครชอบนะครับรีบโทรด่วนๆครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะครับหรือจะ add ไลน์ ไอ ดี มาก็ได้ครับ ที โอ พี พี อาร์ พี เก้า สอง นะครับ contact ผมขึ้นไว้ให้แล้วด้านล่างมุมขวานะครับติดต่อผมท็อปเพชรยนต์ได้เลยนะครับอ่ะมาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับห้องเครื่องครับสะอาดสะอ้านสวยๆแบบนี้นะครับปรับสภาพสปามาให้เรียบร้อยนะครับเป็นระบบไฮบริดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคุณผู้ชมนะครับทำงานควบคู่กันครับน้ำมันกับตัวแบตเตอรี่นะครับเป็นระบบไฮบริดเนี่ยประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กิโลต่อลิตรเลยถือว่าประหยัดมากคุณผู้ชมนะ เอช อาร์ วี ตัวใหม่ นะครับแล้วก็ที่สำคัญแบตเตอรี่มีการการันตีให้ถึงสิบปีนะครับเรียกได้ว่ายาวๆเลย นะครับระบบเบรก เอ บี เอส ทุกอย่างครบถ้วนนะครับแบบนี้นะมี mark แต้มสีเขียวสีเหลืองแสดงว่าเข้าเช็คศูนย์อยู่เป็นประจำแบบนี้เลยนะครับไฟหน้าของเดิมจากโรงงานสแตนเล่ครับ น็อตไม่มีรอยแกะครับแบบนี้ นะฮะน็อตไม่มีรอยแกะนะครับคันหน้าไม่มีโดนพลาสติกคลุมทุกอย่างครบถ้วน นะครับเครื่องได้เป็นเครื่องเยอะเครื่องเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มียกไม่มีปัญหาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับซื้อไปนะครับไม่ได้แบบว่าผ่อนไปซ่อมไปแน่นอนนะครับอันนี้นะซื้อไปใช้ไปนะครับได้อย่างคงทนยาวนานแล้วก็ได้เป็นแบรนด์หลักด้วยนะครับศูนย์ service เขามีอยู่ทั่วประเทศสำหรับ Honda นะครับนี่ นะน็อตไม่มีรอยแกะเลยนะครับ เห็นไหมฝาหน้านะครับสวยงามครับแบบนี้นะรูระบายอากาศกลมสวยครับทุกอย่างครบถ้วนนะสติกเกอร์ข้อสังเกตนะครับมีให้ครบแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะสติกเกอร์นะเลขตัวเครื่องนะครับนะก็ถือว่าตรงเล่มแน่นอนนะครับได้เป็นฝาเดิมโรงงานนะแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับกับเจ้า HRV นะครับ หนึ่งจุดห้า e:HEV RS ครับปี สองพันยี่สิบสอง ได้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น โลเท่านั้นนะครับกับราคาค่าตัวที่สุดคุ้มสุดประหยัดแบบนี้ครับ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะหายไปเยอะเลยนะครับหายไปหลายแสนนะจากป้ายแดง นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับรีบโทรรีบจองนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปก่อนและโปรโมชั่นนะครับช่วง ถึงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ นะจองโปรตรุษจีนนะครับเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น นะครับจองไม่เยอะคุณผู้ชมแล้วก็พี่ๆรีบเข้ามาจัดไฟแนนซ์กันได้เลยนะครับนะมีเวลาสองวัน นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยส่วนผมท็อปเพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ